โนนิโต้ โดแนร์ ฝันดับ 'อูบาอาลี ก่อนลดรุ่นมาล่าแชมป์โลกรุ่นที่ 5 ในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวท อดีตแชมป์โลก 4 รุ่นชาวฟิลิปปินส์โนนิโต้ โดแนร์ จูเนียร์ยังยืนยันเป้าหมายของตนก็คือการคว้าแชมป์โลกรุ่นที่ 5 ให้ได้สำเร็จตามความฝันที่เขาเคยวาดหวังเอาไว้ โดยโดแนนั้นได้กล่าวว่าเรื่องน้ำหนักตัวนั้นไม่เป็นปัญหากับผมอย่างแน่นอน เพราะในไฟที่ชกกับนาโอยาอิโนอุเอะนั้น จริงๆแล้วผมหนักเพียง 116 ปอนด์เท่านั้น แต่ผมก็เลือกที่จะดื่มน้ำก่อนที่จะขึ้นชั่งจริง และก็ขึ้นชั่งได้ 117.5 ปอนด์ ดังนั้นการที่จะลดลงมาอีกเล็กน้อยนั้น จึงเป็นเรื่องที่ทำได้อย่างแน่นอน โดยที่โดแนได้เผยต่อว่า ก่อนหน้านั้นผมข้ามรุ่นจากฟลายเวทขึ้นมานั้น ผมก็หวังว่าจะคว้าแชมป์ในพิกัดในรุ่น 115 ปอนด์ให้ได้สำเร็จ แต่ไม่มีแชมป์โลกในพิกัดดังกล่าวคนไหน ที่จะกล้าต่อสู้กับผม ผมจึงไม่มีโอกาสที่จะได้ชิงแชมป์โลกในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทเลย สำหรับยอดมวยฟิลิปปินส์รายนี้ยังบอกด้วยว่า หลังจากที่เขาเป็นแชมป์โลกในรุ่น 115 ปอนด์ได้แล้ว เขาก็จะปล่อยเวทขึ้นไปชกในพิกัด 130 ปอนด์ต่อไป ก็จะเป็นการคว้าแชมป์โลกในรุ่นที่ 6 สำหรับโดแนแล้ว เคยเป็นแชมป์โลกมาแล้ว 4 รุ่น นั่นก็คือแชมป์รุ่นฟลายเวทของ IBF และ IBO แชมป์รุ่นแบนตัมเวทของ WBC WBO WBA Super World แชมป์จูเนียร์เฟเธอร์เวทของ WBO และแชมป์เฟเธอร์เวทของ WBA Super World นั่นเอง